จริงๆในยุคนี้เราก็คือกินอาหารเป็น box set กินหนึ่งจานหนึ่งกล่องหนึ่ง unit อยู่แล้วครับ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยคือโดยส่วนตัวผมก็ชอบทานอาหารญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นมามีแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อืม
แล้วก็จริงๆแต่ว่าบ้านเราทำอาหารไทย
อืม
ครอบครัวทำอาหารไทย
ค่ะ
นะฮะทีนี้เราก็เห็นข้อดีหรือข้อเสียเนี่ยเอามาผสมกันแล้วก็ออกแบบใหม่เพราะว่าปกติเลยเนี่ยของเราพอไปเสร็จอะกินด้วยจานกินด้วยกล่องหรือเวลาส่งไปเนี่ยมันมันยังมีจุดอ่อนอยู่นิดนึงคือมันยังไม่เกิดความประทับใจ
อ่า
รสชาติอาหารนะโอเคอร่อยคนยอมรับ
อ่า
แต่ทีเนี้ยเราก็อยากว่าทำยังไงมันจะได้มากกว่าการอร่อยครับก็คือนอกจากอร่อยรสอะมันต้องอร่อยตากินแล้วรู้สึกอร่อยใจเพราะว่าในการเลือกสินค้าหรือว่าเลือกจะซื้อของอะครับเราเวลาเราไปเดินจะสั่งอาหารหรืออะไรต่างเรามองหน้าตาเป็นอันดับแรกอยู่แล้วครับ ผมเงาะนะครับผมหรือว่าจิรศักดิ์บุญเมธสลวยเป็นเจ้าของแบรนด์ข้าวเข่งครับ ข้าวเข่งอ่ะเป็นเป็นแบรนด์กับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการออกแบบครับ เริ่มต้นเลยเกิดจากการออกแบบออกแบบจากพื้นฐานคือธุรกิจของที่บ้านเราที่บ้านเราขายน้ำพริกทำข้าวน้ำพริกใน
อ๋อ
food court
ค่ะ
มาประมาณยี่สิบปีแล้วครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็คือเอาเริ่มต้นเลยก็คือมันเกิดวิกฤตก่อนโควิด
อือฮึ
พอวิกฤตโควิดเนี่ยในห้างเราเคยมี ยี่สิบถึงสามสิบ สาขา
ค่ะ
พอโควิดปั๊บห้างปิดเราเหลือศูนย์
อืม
อ่าครับพอเหลือศูนย์เสร็จแล้วทำให้ต้องหันหน้ามาคุยกันละว่าจะทำยังไงครับตัวผมเองผมเรียนออกแบบมาอยู่แล้วครับเรียนออกแบบ graphic design ครับแล้วก็ทำงาน event organize มา
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยเอาวิชาตรงนั้นนะกลับมาผสานกับของที่บ้านแล้วก็เลยแตกแบรนด์ออกแบบแบรนด์ขึ้นมาใหม่ออกแบบแพ็กเกจขึ้นมาใหม่จนมาเป็นข้าวเข่งครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเกิดการพัฒนาหน้าตาขึ้นมาอันดับแรกของหน้าตามันเลยก็คือเรื่อง packaging ครับทีนี้เราก็มองหา packaging ทั่วๆไปเลยว่าแล้วเราจะเอาอะไรมาใส่แทนเป็นกล่องแบบไหนดีเป็นกระดาษคราฟเป็นไอ้นู่นไอ้นี่มันไหมจริงๆเราก็เลยค้นพบว่าในวัสดุใกล้ตัวของเราอะเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยเราทำข้าวน้ำพริกปลาทูเราสั่งปลาทูมาเยอะมากครับ
อย่าลือย่าบอกว่าเข่งปลาทูเป็นแรงบันดาลใจ
อ่าถูกต้องครับจริงๆมันน่าจะเข่งปลาทูเลยเพราะว่าพอเรามาโฟกัสกลับมาที่เข่งปลาทูจริงๆแล้วฮะ
อ่าฮะ ค่ะ
อ่ามันตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยคือหนึ่งทั้งเรื่องคอสทั้งเรื่องรูปลักษณ์เพราะว่าตัวเข่งเองอะครับมันมันถูกออกแบบมาให้มันเป็นแพ็กเกจแล้วก็มันมีความพอเรามองแล้วเนี่ยมันมี story มันมี content ของความเป็นไทย
อืม
อ่ามี content ของงานหัตถกรรมของความเป็นเอเชียอยู่เรียบร้อยจบหมดแล้วเพียงแต่เราต้องเอามา
อืม
adapt มันว่าเพราะเข่งมันมีรูพรุนอ่ามันสัมผัสอาหารโดยตรงอาจจะดูไม่สะอาดนักใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าไปเคลือบอ่าหรือพ่นแลกเกอร์หรือทำอย่างอื่นเนี่ยมันก็เกิดเป็นสารเคมี
อืม
ถ้าไม่ใช้สารเคมีเลยก็จะเป็นมอด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องพัฒนา detail รายละเอียดมานิดนึงจนกว่าแบบว่ามันจะมาใส่บรรจุข้าวได้ส่งออกไปได้แล้วไม่หกไม่หล่นจัดได้สวยงาม ก็คือต้องออกแบบครับใช้วิชาดีไซน์เลย
อ่า
ออกแบบมาเลยว่าในหนึ่งอันเนี่ยฮะเราจะต้องใส่อะไรวางตรงไหนบ้างมันต้องมี compose แบบไหนถึงจะดีคนกินอะไรเอาดีไซน์นำฟังก์ชันครับผมคอนเซ็ปต์ของมันคือไทยเบนโตะ
ไทยเบนโตะ
ครับอาหารไทยสไตล์เบนโตะครับ
ทุกอย่างที่เป็นอาหารไทย
ถูกต้องครับผมเพราะว่า
อ๋อ
main เราอ่ะคือหัวใจ ดี เอ็น เอ ของแบรนด์เราอะครับคือเอาอาหารไทยมาใส่เข่ง เพราะฉะนั้นมันไม่ได้จำกัดแค่จะต้องเป็นข้าวน้ำพริกอย่างเดียวเป็นอะไรอาหารไทยทุกอย่างที่มีความเป็นเป็นไทยเพราะว่าเราอยากทำเบนโตะก็คือกล่องอาหารของคนไทยจริงๆซึ่งเป็นรสชาติไทยจริงๆเพราะว่าอาหารรสไทยอะครับเราจินตนาการรสชาติได้ก่อนซื้ออยู่แล้วเราทุกคนผมเชื่อว่ารู้ว่าน้ำพริกรสชาติยังไงลูกข้าวคลุกกะปิรสชาติยังไงแกงเขียวหวานรสชาติยังไงครับ ก็เลย ดีไซน์ออกมาเป็นไทยเบนโตะและทีนี้ก็ค่อยๆมาปรับปรุงว่าไอ้ความเป็นเบนโตะเนี่ยพอมันอยู่ในเข่งแล้วอ่ะ packaging ได้แล้วทีนี้การจัดวางก็ดีไซน์ไว้หมดเลยครับให้รู้สึกตั้งแต่แวบแรกว่าโอ้โหมันว้าวมันดูเยอะหรือมันจะกินอิ่มไหมด้วยสีสันสลับผักอะไรทุกอย่างมีการดีไซน์ไว้หมดก่อนครับก่อนที่จะออกมาเลยครับ เริ่มต้นเลยครับระวางเมนูในตระกูลข้าวคลุกน้ำพริกไว้ก่อนเลยครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราถนัดละเป็นเหมือน product hero มาก่อนเลยคือเราทำน้ำพริกทำข้าวคลุกน้ำพริกมาละเรารู้มันทดลองมาเป็นสิบปีแล้วเรารู้ว่าควรจะใช้น้ำพริกรสชาติประมาณขนาดนี้ผสมกับข้าวปริมาณขนาดนี้กินกับเครื่องเคียงอะไรเพราะฉะนั้นเราเลยออกแบบตระกูลข้าวคลุกน้ำพริกมาก่อนเลยครับทีนี้
มีกี่มีกี่มีกี่เซตคะ
มี ห้าน้ำพริกครับผม
อ่า
ก็จะมีข้าวคลุกน้ำพริกกะปิ
อ่าฮะ
ข้าวคลุกน้ำพริกกะปิมะม่วงข้าวคลุกน้ำพริกตาแดงน้ำพริกลงเรือครับผมแล้วก็น้ำพริกปลาร้าครับอ๋ออีกอันหนึ่งก็คือข้าวปลาทูแมว
ปลาทูแมวเป็นยังไง
อ่าครับอันนี้ก็คือจริงๆเป็นเมนูโบราณนะครับเราก็เลยจะได้ได้ยินมาข้าวแมวขโมยข้าวคลุกปลาทูอะไรอย่างเงี้ยข้าวคลุกข้าวแมวมันจะเรียกหลากหลายกันมาครับเราก็เลยว่าโอเคงั้นเราก็ตั้งชื่อให้มันหมวดกับของเราแล้วก็เอาทุกอย่างมาสมาร์ทกันก็คือคือเป็นข้าวปลาทูแมว
อ่า
ก็คือจริงๆเป็นข้าวสวยร้อนๆแล้วก็คลุกกับเนื้อปลาทูที่เราแกะก้างออกเรียบร้อยแล้วครับทีนี้พอมาคลุกกันเสร็จเนี่ยเราเก่งเรื่องเครื่องเทศอยู่ละเราก็ mix ข้าวพริกเกลือของทางตะวันออก เพราะผมเป็นคนจันทบุรีแล้วมันจะมีข้าวพริกเกลือคือใส่น้ำพริกเกลือหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยผสมไปในเครื่องแล้วก็ใส่พวกเครื่องเทศไปหน่อยมีตะไคร้ซอยนะครับมีหอมแดงมีพริกมีมะนาวนิดหน่อยลงไปในนั้นมันก็จะคล้ายกับข้าวยำกับเนื้อปลาทูเสร็จแล้วตัวหัวกับหางเนี่ยเราก็ไปทอดให้กรอบแล้วเราก็มาประดับไว้ทีหนึ่งซึ่งก็ทานได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหมือนโอ้โหได้ปลาทูแมวทั้งตัว
อืม <laughs> เออเข้าใจทำ
<laughs> ก็จะได้รับความนิยมครับก็คือตอนนี้ best seller เลยก็จะเป็นหนึ่งคือข้าวคลุกน้ำพริกกะปิหรือกะปิมะม่วงเนี่ย คนก็จะเคยชินสั่งอยู่แล้วแล้วก็พอเห็นคนเห็นชื่อข้าวปลาทูแมวก็จะสั่งข้าวปลาทูแมวกัน
อ่าก็อยากลองใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับอันนี้เป็น best seller เลยแล้วต่อจากนั้นมาพอ step ที่สองอ่ะเราก็เริ่มมีเมนูอื่นละตาม concept เราเราอยากทำอาหารไทยอื่นก็จะมีข้าวหมูฮ้อง
อ่า ข้าวหมูฮ้อง
อ่าครับข้าวหมูฮ้อง
เมนูของภาคตะวันออก ปะภาคใต้
อ่าหมูฮ้องคือภาคใต้ครับครับก็เลยนั่นแหละครับก็เลยไปเอาสูตรของหมูฮ้องมันก็จะเป็นหมูสามชั้นชิ้นใหญ่แล้วก็ตุ๋นเครื่องนะฮะของหมูฮ้องสูตรหมูฮ้องเลยให้เรียบร้อยแบบกินตักไปนุ่มแล้วก็ราดข้าวมีผักเครื่องเคียงเล็กๆน้อยๆมีกลิ่นความหอมของอบเชยเบาๆแต่งจานอยู่ครับก็เป็นเมนูใหม่ซึ่งเราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับผม เราก็ทดลองตลาดออกไปอยู่สักพักหนึ่งแล้วพอส่งไปส่งมาเราก็ได้อินฟลูเอนเซอร์หลายคนครับพอสั่งไปกินเสร็จแล้วก็เกิดการบอกต่อบอกต่อบอกต่อเลย
ค่ะ อืม
ซึ่งมันพิสูจน์ได้เลยว่ามันไปได้ด้วยตัว product จริงๆเพราะว่าเราไม่ได้จ้างใครเลยครับพอมันเกิดการบอกต่อทานไปทานมาแนะนำมาอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนก็อยากกินแล้วก็บอกต่อกันไปบอกต่อกันไปเรารู้จักบ้างทำงานบ้างก็เสนอไปหรือว่าลองชิมดูไหมอะไรไหมเงี้ยครับถ้าเขาชอบเขาก็เมื่อมันชอบอ่ะ พอมันชอบเสร็จทีนี้เขาก็โพสต์ต่อไปเรื่อยๆมันก็เลยเกิดเป็นไวรัลเล็กๆนิดนึงครับเพราะว่าเราขายออนไลน์ครับแล้วทีนี้ก็คือว่าทุกคนเห็นรูปไปแล้วเพราะฉะนั้นคอนเซปต์หรือคนที่ประทับใจของเราคือหนึ่งคือเหมือนในรูปเป๊ะครับเหมือนของจริงไม่จกตาโอเค
อืม ตรงปกไม่จกตา
ใช่ครับปลาทูอาจจะคนละตัวนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวเดิม <laughs> แต่ดูล็อกโดยรวมอ่ะเราก็คือให้เต็มให้ล้นทุกอย่างแบบนั้นเลยครับตอนนี้ base ราคาทั้งหมดเลยครับเราวางไว้ที่เก้าสิบเก้าบาท คือทุกๆอย่างถ้ามันอยู่ในได้ก็คือจะเป็นเก้าสิบเก้าบาทเลยครับค่าคลุกน้ำพริกเอ่อห้าแบบที่บอกมาข้าวปลาทูแมว
ค่ะ อ่าฮะ
อ่ะจะคือเก้าสิบเก้าบาทยกเว้นเมนูถัดๆไปเหมือนข้าวหมูฮ้องที่เมนูมันมากกว่าก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คือเราวางไว้ที่เก้าสิบเก้าบาททั้งหมดเลยครับ
มีไซส์ให้เลือกไหมคะเซ็ตทานคนเดียวเซ็ตเอ่อไซส์ครอบครัว
อ่าครับคือตอนนี้เราแบ่งเป็นในหมวดของอาหารจานเดียวถ้าอาหารจานเดียวก็คือหนึ่งเข่งกินหนึ่งอิ่มพอดีมีข้าวเครื่องเคียงครบทุกอย่างนี่คือเก้าสิบเก้าบาทครับแล้วก็ในหมวดที่สองเราก็จะทำแบบไซส์ครอบครัวครับก็คือจะมีเข่งใหญ่สิบห้านิ้วอ่าเป็นเซตน้ำพริกโอ้โหทานได้ประมาณ
ทานได้กี่คน
ห้าหก คนครับ
อ่าหนึ่งบ้านพอดี
ใช่ครับแล้วก็เตรียมหุงข้าวไว้อย่างเดียวพอเลย
อ่า
อ่าแล้วก็สั่งชุดนี้ไปมีทั้งเครื่องเคียงของน้ำพริกทุกอย่างเลยครับเลือกน้ำพริกที่สองอย่างแต่เครื่องเคียงนี่มีครบหมดเลยครับ
อ่า
อ่ามีปลาทูมีผักทอดผักต้มผักลวกนะฮะหมูฝอยหมูหวานมีครบเซตเลยครับ ลูกค้าเนี่ยตอนแรกเราก็วางลูกค้าเป็นเป็น customer ทั่วไปเลยครับผมเป็นผู้ซื้อผู้ทานทานในครอบครัวหรือที่ทำงานอะไรแล้วแต่ครับเป็นรายปลีกทั่วๆไปเลยครับทีนี้พอระหว่างเราขายไปขายมาเนี่ยเราก็จะเจอกลุ่มใหม่ครับกลุ่มใหม่ซึ่งซึ่งเราวางไว้แล้วแหละแต่ตอนแรกเราว่าจะเป็น
อ่ะ
step สองไปทำอ่าก็คือพวกกลุ่มจัดเลี้ยง box set หรือว่าซื้อไป ทานปริมาณจำนวนเยอะๆนะครับ
ค่ะ
คือกลุ่มตรงนี้ โอเคไอ้คนกินในครอบครัวบริค้าทั่วๆไปนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วอ่าก็มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วครับแต่ทีเนี้ยหลังจากจุดตรงนั้นน่ะคือสิ่งที่เราสร้างไว้อะครับผมคือมันเป็นหนึ่งเข่งหนึ่งกล่องหนึ่งเซตของเราเนี่ยครับมันได้
ค่ะ
value มากกว่าอาหารกล่องทั่วๆไปอีกนิดนึงครับเพราะว่าในการที่สมมุติเรามีประชุมมีสัมมนาหรือว่ามีแขกมาแล้วเราต้องไปจัดเลี้ยงเนี่ยตัว box set ที่จะต้องถ่ายมื้อกลางวันเข้ามาเนี่ยฮะถ้าหนึ่งเลยถ้าเราเลือกข้าวกล่องทั่วไปมันก็จะดูเป็นเป็น rate ข้าวกล่อง เป็นทั่วๆไป หรือว่าถ้าเกิดเราจะเอาจากแบรนด์อื่น ซึ่งมาปุ๊บงบมันก็จะเกิน หนึ่งร้อย บาท ต่อหัวมันก็จะเป็น หนึ่งร้อย กว่า สองร้อย อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ทีเนี้ยของเรามันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท ก็คือตอนหนึ่งอิ่มหนึ่งหัวคือ หนึ่งร้อย บาท แล้วพอไปเป็นกล่องเป็น box set ก็จริงแต่พอมีความเป็นเข่งมีการจัดจานทุกอย่างลงตัวมันเลยดูมี value มากกว่านิดหนึ่งครับก็เลยทำให้เราเกิดกลุ่มลูกค้าที่เป็น box set กลุ่มการจัดเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการเอกชนต่างๆครับตรงนี้ที่สั่งทีแล้วเยอะๆก็จะมีลูกค้ามาครับเคยได้เยอะสุดก็มันเกือบสี่ร้อยกล่อง
ต่อหนึ่งวันต่อหนึ่งออเดอร์ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ตอนหนึ่งออเดอร์เป็นของธนาคารแห่งหนึ่งครับผม ตอนนี้เราใช้ระบบ pre-order ทั้งหมดครับก็คือสั่งก่อนอย่างน้อยหนึ่งวันครับก็คือจะทานพรุ่งนี้ก็ต้องสั่งวันนี้ละหรือว่าจะสั่งสั่งวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้คืออย่างน้อยครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมติจะสั่งล่วงหน้าไปจัดเลี้ยงพระกินกันเองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สั่งก่อนได้เลยครับที่เราทำเป็น pre-order เพราะว่าหนึ่งคือเราอยากจะเตรียมของให้มันสดแล้วก็สะอาดครับเพราะไม่งั้นถ้าเราเปิดร้านทั่วๆไปโดยเฉพาะของเรานะครับของเราเป็นของสดปลาก็ต้องทอดใหม่ผักทอดก็ทอดใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเราเตรียมไว้แต่เช้านะฮะแล้วก็ค่อยๆทยอยขายเนี่ยของก็อาจจะไม่ไม่สดใหม่เท่าไหร่หรือถ้าเรามาเริ่มทอดเริ่มทำนับหนึ่งตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยฮะมันก็จะทำให้กว่าจะไปถึงมือช้า ลูกค้านิดนึงเราก็เลยเลือกที่อ่ะทั้งหมดจะกลายเป็น pre-order ก่อนและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราจะเก็บการสั่งตรงนี้ไว้ให้เป็นชายตอนนี้ที่ทดสอบมาพอเราเปิดมาสองปีแล้วครับเราเปิดจากของตัวเราเองแล้วเราก็เคยไปเปิดหน้าร้านที่ตลาดจ๊อดแฟร์หรือว่าในห้างในตามงานแฟร์งานอะไรต่างๆที่อยู่ครึ่งเดือนสิบห้าวันนะครับหลายที่จ๊อดแฟร์นี่เราอยู่มาสองเดือนสองเดือนกว่าๆเพื่อไปทำตลาดตรงนี้เหมือนกันก็คือเราเซตไว้เลยครับว่าวันหนึ่งอย่างที่บอกว่าขั้นต่ำคือขายได้สามสิบ
อืม
นะฮะขายได้สามสิบเข่งเนี่ยก็คืออ่าถ้าตีไปกลมๆเหมือนเก้าสิบเก้าบาทตีไป สามพัน บาท
อืม
อ่า สามพัน บาทเนี่ยจริงๆเรามีกำไร หนึ่งพัน บาท
อ่า
ต่อหนึ่งวัน
ค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสามสิบวันขายไปเรื่อยๆแบบแบบว่าเป็น minimum เลยครับก็จะได้เดือนละ เก้าหมื่น บาท เก้าหมื่น บาทก็มีกำไรอยู่
อ่า
สามหมื่น บาท
อ่า
ครับนี่คือเลยทำให้ทุกคนอยู่ได้เลย
อืม
ครับแต่ว่าปกติที่เราขายก็อยู่ที่ประมาณสักห้าสิบหกสิบเข่งในการออกงานแล้วก็เฉลี่ยกับการจัดออเดอร์เงี้ยก็จะอยู่ประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นรายได้ถ้าทำตลาดกลางๆเองขยันแบบกลางๆเดือนนึงหยุดละสองวันก็จะอยู่ที่ประมาณสักแสนกว่าบาท
อืม
ครับในยอดขายเข้ามาครับ main ของเราเลยเราอาหารอาหารไทยสไตล์เบนโตะแล้วก็แบรนด์เราคือข้าวเข่งครับเพราะฉะนั้นนะต่อไปเมนูในของที่เป็น main course ทั่วๆไปก็จะเพิ่มขึ้นด้วยและเป็นอาหารจานหลักเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีจานกลางมี appetizer ของหวานของว่างที่อยู่บรรจุแต่ในเข่งรวมไปถึงขนมหวานเพราะก่อนอันนี้ออกไป
อ่า
ขายเราก็เริ่ม collab ละ collab กับเพื่อนร่วมธุรกิจก็จะเป็นขนมไทยของลุงอเนกครับที่เพชรบุรี
ค่ะ
อ่าครับก็เป็น collab กันก็นำขนมไทยเข้ามาขายอาจจะแพ็คใส่เข่งหรือว่าขายทั้งตัวกล่องเลยเอาหม้อแกงของเขามาอยู่ในสามเข่งเป็นแพ็คหนึ่งเข่งอ่าสามอันร้อยอะไรเงี้ยเพื่อเราอยากจะให้แบบว่าตัวของเราวางโครงสร้างไว้แล้วว่าเราคืออาหารไทยสไตล์เบนโตะ ของทุกอย่างที่อยู่ในเข่งเราผลิตได้รวมตั้งแต่ของคาวของหวานครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะเจอข้าวเข่งตอนนี้ของเรามันเป็นอาหารสด
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยได้กรุงเทพและปริมณฑลครับที่ไปส่งได้แต่ในส่วนของเหมือนที่ถามเมื่อกี้ที่วางแผนนะฮะเราก็เลยจะต้องมีอย่างอื่น ผมลืมอีกอย่างนึงก็คือว่าพอเรามีของคาวของหวานเสร็จเราก็ต้องมีของฝาก หรือว่า take home ไปซึ่งเราก็น้ำพริกน้ำพริกนะครับมาบรรจุขวดอันนี้ก็คือส่งได้ทั่วประเทศละแต่อยากให้คนจำภาพว่าถ้าเราจะต้องสั่ง box set สั่งเบนโตะแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวกลางวันหรือข้าวกล่องที่ไปที่ไหนต่างๆแล้วยังมีความเป็นไทยอยู่แล้วก็ได้คุณภาพก็ต้องนึกถึงข้าวเข่ง